สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุลมนะคะ ชาวราศีกุมภ์ ราศีตุล แล้วก็ราศีเมถุนเนาะ เรามาดูกันว่าพลังงานจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาเริ่มกันเลยนะ ขอดูกันที่พลังงานนะคะของชาวธาตุลมกันก่อน ชาวราศีกุมภ์ ตุล เมถุนนะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ต้องบอกว่าเป็นคลิปพลังงานภาพรวมเนาะ ฉะนั้นเพื่อนๆสามารถที่จะรับชมหรือว่ารับฟังเพราะความบันเทิงได้ ถ้าใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวพลังงานในคลิปนี้เนาะ ตรงกับตัวตนของคุณนะคะ ก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้เนาะ ก็อยากให้รับไปแต่พลังงานดีๆจากคลิปนี้นะคะ เอามันต้องบอกก่อนว่าเสียงในคลิปนี้นะคะ เอ่อ เสียงมันยังกลับมาแบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ถ้าแบบส่วนไหนฟังแล้วแบบชัดบ้างไม่ชัดบ้างก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะ พลังงานที่เปิดมาข้างต้นนะคะ ของชาวธาตุลมนะในช่วงเวลานี้นะคะ มีพลังงานเก้าไม้เท้า The World นะคะ อัศวินถือถ้วยเนาะ สิบเหรียญ แล้วก็มีแปดถ้วยขึ้นมา มันเป็นรูปแบบที่บางทีเรารู้สึกว่ามันเหมือนมีการเดินออกจากสถานการณ์ปัญหา เดินออกจากสถานการณ์ความสัมพันธ์บางอย่างที่เรารู้สึกว่า อืม มันไม่ใช่สำหรับตัวตนของคุณน่ะ คุณเองรับรู้พลังงานความรู้สึกได้ว่าเหมือนอะไรใช่อะไรไม่ใช่เนาะ แล้วก็ณจุดเนี้ยมันอาจจะอยู่ในจุดที่ ถ้าเราต้องการความมั่นคงทางความรู้สึกมากขึ้น เอ่อ เราต้องการสเต็ปของการที่จะต่อยอดนะคะ ในมุมมองต่างๆมากยิ่งขึ้น มนรู้สึกว่าในช่วงเวลานี้คุณเลยมองหาพื้นที่ความสัมพันธ์หรือรูปแบบ relationship ที่ให้ความปลอดภัยสำหรับตัวตนของคุณ ให้ความ secure ให้ความรู้สึกว่ามันอยู่ในจุดที่คุณมุ่งหวัง ตั้งใจได้ ให้ความมั่นคงกับมันได้ประมาณนี้ ฉะนั้นในความสัมพันธ์ที่จะปรากฏขึ้นนะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้มันว่ามันมาด้วย emotion ด้วยอารมณ์ ด้วยแนวทางที่คุณเองก็รับรู้ได้ว่า เหมือนพิจารณาแล้วว่าจุดตรงนี้มันเป็นจุดที่สามารถต่อยอดไปได้ไหม ให้ความมั่นคงมั่นใจทางความรู้สึกกับคุณได้แบบจริงๆไหม มันจะบอกว่ามันจะเป็นทิศทางที่เหมือนกับพาตัวเราเองไปอยู่ในจุดที่ตอบโจทย์พลังงานความรู้สึกนะคะ พลังงานทางความรัก การ celebrate การแบบเตรียมความพร้อม เหมือนคุณ คุณมองหาความสัมพันธ์ที่มันสามารถตอบโจทย์ในเรื่องของ romantic time ได้ด้วยสำหรับชาวธาตุลมนะ แล้วก็ตอบโจทย์ความมั่นคงทางความรู้สึกให้เป็น secure attachment หรือให้ความรู้สึกว่า เออ เราไม่ได้หวาดระแวงในการอยู่ในความสัมพันธ์ตรงนี้ เขาเองจะต้องเป็นพลังงานที่ให้ความมั่นคง มั่นใจ ให้พื้นที่ความปลอดภัย ให้พื้นที่ safe zone เอ่อ ให้คุณรู้สึกได้แบบนั้นน่ะ จริงๆ คุณถึงจะเปิดใจเปิดโอกาสอะนะคะ สำหรับความรักความสัมพันธ์ใน step ต่อจากนี้เนาะ มันมีทิศทางในการที่อยากจะ celebrate ในทิศทางในการที่อยากจะ protect หรือว่า prepare กับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น เดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าทิศทางพลังงานมันจะเป็นไปในรูปแบบไหนนะคะ การส่องการดูประเมินในความรู้สึกที่เกิดขึ้นนะ มนขอดูพลังงานจากตัว Oracle Card นิดหนึ่งนะคะทุกคนมาดูหน่อยซิสำหรับชาวธาตุลมนะ ชาวราศีกุมภ์ตุลเมถุนนะคะ มีพลังงานที่เป็นการแบบทำอะไรสักอย่างหนึ่ง การแบบการลุยกับปัญหา ลุยกับอุปสรรคแนวทาง การที่เราจะพยายามเป็นอัศวิน เอ่อ ตัวตนของเราได้ด้วยตัวของเราเอง แล้วก็มีความมั่นใจในทิศทางที่เราแบบอยากจะก้าวไปข้างหน้านะคะ สามารถที่จะ rewrite ในเรื่องราวของความรู้สึก เออ rewrite ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ได้ มนว่ามันเหมือนกับตัวคุณเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น แล้วก็ช่วงเวลาเนี้ยอาจจะเตรียมความพร้อมให้กับตัวเองในการที่จะอยู่ในจุดที่มุ่งไปข้างหน้าได้ มีความมั่นใจ มีสเต็ปที่เป็นตัวของตัวเองนะคะ ในการฟันฝ่าการต่อสู้กับอุปสรรคเป้าหมายปลายทาง แล้วก็มันมีการคิดก่อนที่คุณจะตัดสินใครหรือตัดสินใจจะทำอะไรอะ ใน ในช่วงเวลานี้นะ เอ่อ พลังงานที่มันก่อเกิดขึ้นมา มนว่ามันจะมี ทิศทางที่เราได้ใน step ของความแบบ เราเชื่อมั่นว่าเราสามารถ rewrite เรื่องราวต่างๆได้ เราเชื่อมั่นว่าเราสามารถที่จะเขียน control ทิศทางแนวทางให้มันเป็นไปอย่างที่เราคิด เป็นไปอย่างที่เราตั้งใจได้ อืม แล้วก่อนที่เราจะทำอะไรหรือตัดสินใจกับอะไรสักอย่างหนึ่ง เหมือนว่าคุณจะคิดให้เยอะ แล้วคุณก็ดึงศักยภาพในตัวตนของตัวเองอะออกมาด้วยในช่วงเวลานี้ อะไรที่มัน เป็นปัญหา นะคะ อะไรที่มันเป็นข้อจำกัด มนว่าคุณจะมีการแบบ พยายามกำจัดมันไป กำจัดมันทิ้งไป ไม่ให้มันอยู่ใน step นั้น ไม่ให้มันอยู่ใน step ที่แบบ เราต้องไป พยายามจนเกินไปอีกแล้ว ประมาณนี้นะคะ โอเค มา ทีนี้เรามาดูกันว่า พลังงานนะคะ เอ่อ ตาม topic เลยเนาะ ใครที่เขากำลังจะ ติดต่อคุณมาใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ Dreamer Six of Air สี่ไม้เท้า แปดไม้เท้า แล้วก็ Renewal โห ตาม topic เลยปะ มีแนวโน้มเป็นคนที่เป็นพลังงานเดิมๆที่ จบไปแล้ว แล้วอยากจะ rebirth ความสัมพันธ์ด้วยได้นะคะ เป็นคนที่คุณอยากจะ move on ก็ได้นะ สำหรับบางคนนะคะ มีพลังงานของการที่ เป็นคนที่มีความมั่นคง มั่นใจทางความรู้สึกทางสถานการณ์ที่เกิดขึ้น อืม มีพลังงาน multitasking ขึ้นมาเหมือนกัน การสื่อสาร การส่งข้อความนะคะ การประเมิน สะท้อนทิศทางตัวตนอะไรต่างๆที่ เกิดขึ้นเนาะ การเริ่มต้น ความเชื่อ แล้วก็การ protect กับ อะไรหลายๆอย่างในช่วงเวลานี้นะคะ มนว่าพลังงานตรงนี้มันอยู่ในจุดที่มีความมั่นคงกับ ตัวเองมากขึ้น การ celebrate การ rebirth ความสัมพันธ์ แล้วก็ การติดสปีดกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น อืม มันรู้สึกว่ามันมีการปลดล็อก มันมีอะไรที่เรารู้สึกว่าเหมือนพลังงานคนคนนี้เขาเหมือนอยาก move จากปัญหาอะไรบางอย่าง แล้วแบบอยากเริ่มต้นอะมันมี beginning มีเรื่องของการ rebirth แนวทางความรู้สึกความสัมพันธ์ สะท้อนตัวตน สะท้อนพลังงานที่ก่อเกิดขึ้นมานะคะ แล้วก็ ให้อยู่ในทิศทางที่เรามีความหวัง มีเป้าหมาย ในการที่จะมุ่งไปข้างหน้าเนาะ การ move on ไปในใน step ที่แบบตั้งใจเอาไว้นะคะ activity ก่อเกิดแน่นอน ตาม topic เลยเร็วๆนี้จะมีการสื่อสารมานะคะ จากใครบางคนจากคนคนนี้นี่แหละ ในการที่จะสื่อสารเข้ามาเป็น multitasking แล้วมนก็มองว่า เขาอยากต่อยอดในเรื่องราวของความมั่นคงนะคะ ถ้าเขาตัดสินใจในการที่จะเดินหน้าเข้ามากับความสัมพันธ์ตรงนี้จริงๆอ่ะ มนคิดว่าน่าจะเป็นแนวทางที่เขาอยากต่อยอดไปกับคุณในเรื่องของความมั่นคงทางความรู้สึกจริงๆ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตไปดูกันนิดนึงว่าพลังงานจะเป็นยังไงอีกเนาะ พลังงานเพิ่มเติมนะคะ topic ที่เขาจะสื่อสารมาถึงคุณนะคะ ชาวธาตุลม ชาวราศีกุมภ์ ราศีตุล แล้วก็ราศีเมถุนนะสำหรับเนี้ยมนว่าค่อนข้างสื่อสารภาพออกมาแบบค่อนข้างสวย แล้วก็มีพลังเนาะ The Guardian อันเนี้ยนะคะ เอ่อ สามถ้วยขึ้นมา Justice มา อัศวินถือเหรียญ ราชาถือไม้เท้านะคะ แล้วก็อีโก้ พลังงานมีเรื่องของการ celebrate community นะคะ หัวข้อที่จะสื่อสารมามนว่าบางคนเขาอาจจะแบบมีการวนกลับเข้ามาในการเป็นเพื่อน การเป็นกัลยาณมิตรกับคุณก็ได้ สื่อสารไปในทิศทางแนวทางนั้นว่า เออ มันมีโอกาสต่อยอดไปนะ มี community การ keep connection กันไว้ในชีวิต มีเรื่องของความแฟร์ในความสัมพันธ์ Justice อัศวินถือถือเหรียญเนาะ ทิศทางพลังงานที่เป็นการ support การบริหารจัดการ การ organize supportive กับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น แล้วก็ เอ่อ การมี inspiration อืม ในแนวทางการใช้ชีวิตในความสัมพันธ์นะคะ ตอนนี้มันมีจุดที่เราเองน่าจะรู้สึกได้ว่า มีการขับเคลื่อน อืม topic ที่สื่อสารมาน่าจะเป็นเรื่องที่คุณกับเขามี inspiration ไปใน way เดียวกัน ไปในทิศทางเดียวกัน support ในเรื่องของจิตใจ พลังงาน ความรู้สึกนะคะ แล้วก็ดูเป็นเรื่องราวที่น่าจะพูดคุยกันด้วยเหตุและผล อืม คนคนนี้ลักษณะในในตอนนี้นะ ไม่ไม่ได้บอกว่าเมื่อก่อนนะ ในตอนนี้มันว่าเขาเป็นคนมีเหตุมีผล มีพลังงานทางความรู้สึกนะคะ แบบยึดหลักของความถูกต้องมากกว่าความถูกใจ ให้พลังงานไปใน way ที่เรารู้สึกได้ว่า โอเค มันเหมือนจะมีการอยากจะ support พลังงานพลังใจกันจริงๆ ไพ่ขึ้น supportive ขึ้นการบริหารจัดการนะคะ แล้วมนว่าเขาค่อนข้างตอบสนองกับการ take action หรืออะไรต่างๆของคุณค่อนข้างดี เรื่องที่จะสื่อสารมาจะเป็นประเด็นที่เคยมีความ conflict ความขัดแย้งหรือความคิดเห็นที่แบบเป็นตัวตนในแบบของตัวเองที่มันมากเกินไปก็ได้ อาจจะมีการได้คุยเกี่ยวกับประเด็นหรือว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ อืมก็ต้องลองดูในโหมดของการที่จะมาพิจารณาในการที่จะมาตัดสินใจนะคะ ทีนี้เราขอดูหน่อยสิ ถ้าเกิดว่ามีการสื่อสารกันเข้ามาแล้วใน topic อะไรดังกล่าวนะคะ ตัวตนของคุณน่ะจะเกิดความคิดความรู้สึกยังไง ชาวธาตุลมคุณจะรู้สึกยังไงคะ Release the Chariot Seven of Earth เก้าเหรียญ แล้วก็เด็กถือดาบ มีแนวโน้มว่าชาวธาตุลมก็เออจะขอส่องดูประเมินดูก่อน ดูสิว่าทิศทางมันเป็นยังไง แนวโน้มมันเป็นยังไง มีในเรื่องของ analytical มีในเรื่องของความเชื่อนะคะ เอ่อ การลงทุนลงแรง การลงทุนลงแรงกับเรื่องบางเรื่อง ในสถานการณ์ที่จะมีการประเมิน assessment อะไรต่างๆ มันจะมีการ learning การเรียนรู้เกิดขึ้น มีพลังงานการตระหนักได้นะคะ แล้วก็การปรับเปลี่ยน เปลี่ยนแปลง การ transform ความรู้สึก เอาเป็นว่าคุณก็จะมีความรู้สึกที่ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไป ให้ความ freedom กับตัวเองมากยิ่งขึ้น ในทิศทางที่เรารู้สึกได้ว่า เออ มันก็ happy ต่อใจนะ มันก็แบบ ให้ความรู้สึกที่ ถึงเวลาที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างแล้วสำหรับตัวตนคุณนะคะ แต่คุณไม่ได้รู้สึกกดดันหรืออะไรจนเกินไปนะ เพราะว่าพลังงาน ที่เข้ามาตัวคุณก็ยังมีความเป็น independent อยู่ ยังมีความเป็นอิสระในตัวเอง ยัง treat ตัวเอง ยังดูแล ตัวเองอยู่ใน step ใน step ที่คุณสามารถทำได้ อืม อันนี้สำหรับพลังงานที่ขึ้นมานะคะ อ่า ทีนี้เราไปดูกันหน่อยว่าพลังงานต่อจากนี้เนาะ แนวทางที่จะเกิดขึ้น การลงทุนลงแรงนะคะ แล้วก็ แนวโน้มต่อจากนี้ อ่า สำหรับคนที่เขาจะสื่อสารมาหาชาวธาตุลมเนี่ยใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ ถ้าเรามีการ take action สานต่อแล้ว step ของความสัมพันธ์มันจะ เป็นไปในรูปแบบไหนนะคะ รวมถึง ให้ไพ่ให้คำแนะนำกับคุณหน่อยละกันว่า มันจะมีแนวโน้มไปกันใน step ไหนต่อไปเนาะ โอเค มันขอดูหน่อยสิ แนวโน้มนะคะในความสัมพันธ์นะคะ สิบไม้เท้า Seven of Swords Page of Swords King ถือดาบ เจ็ดเหรียญ อาจจะยังไม่ได้เทใจกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้น ถ้าแนวโน้มสำหรับความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ อุ่นว่าน่าจะมีพลังงานเป็นความรู้สึกเป็น passion มากกว่าที่จะก่อเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ความรักมีการให้โอกาสทางความรัก การให้พลังงาน passion ในรูปแบบใน step ที่ ตามหา เอ่อ การเรียนรู้ การ learning การมีทิศทางที่เป็นเป้าหมาย การส่องประเมิน passion พลังงานต่างๆ ในแง่มุมความรู้สึกนะคะ ทิศทางที่เต็มไปด้วยแบบ ความสุขสมบูรณ์ การตอบโจทย์ ในเวที่เกิดขึ้น ส่องดูความชัดเจน ดูแนวทางอะไรต่างๆ ในช่วง step เวลาต่อจากนี้เนาะ การ learning กับ ในเวต่างๆ นะคะทุกคน ก็ถือว่าน่าจะมีอะไรที่เข้ามาแล้ว ตอบโจทย์ความเป็นตัวตนของคุณได้อยู่ อืม พลังงานความสุขพลังงาน happiness นะคะ แต่ว่ามันก็ยังมีแบบแนวโน้มที่ยังต้องคิดวิเคราะห์กันต่อไปเรื่อยๆแหละ เอ๊ะ อะไรยังไงการ learning ที่จะเกิดขึ้นเนาะ ประมาณนี้กับสถานการณ์ตรงนี้นะจ๊ะ อ่า โอเค คือมันรู้สึกว่าก็จะมีการใส่ความพยายามกันอย่างเต็มที่แหละ ทีนี้เราไปดูกันหน่อยว่า เราไพ่อยากจะบอกอยากจะแนะนำอะไรกับชาวธาตุลมบ้างนะคะ มาดูซิ หกเหรียญ เจ็ดไม้เท้า มีจัดชี มีแปดเหรียญ มีแปดดาบ แล้วก็ราชินีถือถ้วย ถามว่าไพ่เขาอยากบอกอะไรคุณมองว่าเป็นเรื่องราวของการ support ในเรื่องความรู้สึกนะคะ การตั้งกำแพง ตั้งเงื่อนไขเป้าหมายบางอย่างให้เกิดขึ้น มีทิศทางที่เรารู้สึกว่ามันจะมีจุดโฟกัส หรือมีจุดที่เป็นสิ่งที่น่าสนใจ จุดที่เป็นความแฟร์เออ อย่างน้อยก็อยากให้คุยกันด้วยเหตุและผลนะคะ ไม่ว่าเราจะมีกำแพงทางความรู้สึกอย่างไรเนาะ ก็เอาเหตุผลเข้ามาคุย อย่าถือทิฐิอะไรจนเกินไป ใส่ความพยายามได้ แต่มันบอกเลยว่ามันอาจจะไม่ได้ราบเรียบมาก อ่ะ คุณอาจจะถ้าอยากจะให้ความสัมพันธ์มันโฟลว์ไปได้ดีขึ้น ก็อาจจะต้องมีการแชร์ริ่งสิ่งต่างๆร่วมกันละกันนะคะ ประมาณนี้เนาะ support กันไปแล้วก็แสดงออกทางความรู้สึกว่าเราคิดรู้สึกยังไงอะ มันก็ทำให้ความสัมพันธ์มันต่อเนื่องไปได้ค่ะ มาดูดีกว่าว่าคนที่กำลังจะติดต่อสื่อสารคุณมาจะเป็นลัคนาแล้วก็ราศีอะไรนะ ชาวเมษ มีน มังกร ตุล ธนูนะคะ ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ มันฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ